ได้จัดงานไหลเรือไฟและบุญแข่งเรือเป็นประจำทุกปี ซึ่งในปีนี้ตรงกับวันเสาร์ที่ หก และวันอาทิตย์ที่ เจ็ด เดือนกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โอกาสนี้ขอนำเรียนท่านผู้ชมแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเข้าสู่พิธีการเปิดงาน ขอเรียนเชิญคณะกรรมการจัดการแข่งขันครับทางสแตนทางด้านหน้าครับ ครับทางทีมงานของเทศบาลครับฝ่ายจัดการแข่งขัน และขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีพร้อมคณะของท่าน นะครับ ขึ้นบนเวทีเพื่อรับฟังคำกล่าวรายงานการเปิดงาน เรือแข่งนะครับให้เอาขึ้นมาที่หน้ากองในการนะครับ เพื่อจะร่วมพิธีตีช้างน้ำนองครับ กลุ่ม กลุ่มสตรีนางรำเพื่อนมายืนน้ำแนวมาท่าน ท่านเลขาดำท่านทีมงานกำนันครับกำนันเขาใส่ให้มายืนน้ำแนวนะให้มันครบคนหนึ่งครับอ่า ใส่ชุดสวยๆงามๆมายืน มายืนร่วมพิธีเปิดน้ำกันครับ ทีมงาน สาวเหลือน้อย ตำบลนาสีนวล รับมา ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านคำพาพิกุลศรี นายกเทศมนตรีตำบลนาสีนวลได้กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ของการจัดการแข่งขันเรียนเชิญครับผม
ครับ เรียนท่านประธานท่าน ชัยธนคมหนองเรือนะครับ และก็ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ที่มาร่วมงานในครั้งนี้กับผมนายคำพา พิกุลศรีนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลนาสีนวล ได้นำตัวแทนของเทศบาลตำบลนาสีนวลและคณะ ในการจัดงานพร้อมด้วยชาวตำบลนาสีนวล มีความรู้สึกและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ท่านได้สละเวลาให้เกียรติเป็นประธานในพิธีแข่งเรือประเพณีไหลเรือไฟประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในครั้งนี้ เทศบาลตำบลนาสีนวลร่วมกับชาวบ้านตำบลนาสีนวลได้จัดงานครั้งนี้เพื่ออนุรักษ์และสืบสานประเพณี ดั้งเดิมคงอยู่สืบไป จึงกำหนดจัดการแข่งเรือประเพณีไหลเรือไฟประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขึ้นในระหว่างวันที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อเป็นการส่งเสริมขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่น สอง เพื่อเป็นการสืบทอดเจตนารมณ์ของชาวตำบลนาสีนวลตามจารีตประเพณีท้องถิ่น สาม เพื่อเป็นการส่งเสริมให้เยาวชนประชาชนทั่วไปได้เล่นกีฬาทางน้ำออกกำลังกายและใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ห่างไกลยาเสพติด สี่ เพื่อเป็นการส่งเสริมสร้างสร้างความสามัคคีให้เกิดในหมู่คณะ ห้า ส่งเสริมการท่องเที่ยวในชุมชน ก่อให้เกิดรายได้และเป็นการส่งเสริมเศรษฐกิจชุมชน หก เพื่อรณรงค์การแข่งขันเรือที่ปลอดสุราและของมึนเมา สำหรับการแข่งขันเรือประเพณีและเรือไหลเรือไฟประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในครั้งนี้ มีเรือเข้าร่วมทำการแข่งขันทั้งหมด ยี่สิบหก ลำ โดยจัดทำการแข่งขันออกเป็น สอง ประเภทคือ ประเภทเรือเร็วชายทั่วไปจำนวน สิบแปด ลำ และเรือเร็วชายในเขตจำนวน แปด แปด ลำ ฝีพายไม่เกิน สิบสอง ฝีพาย การแข่งเรือประเพณีและไหลเรือไฟประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครั้งนี้ ถือเป็นประเพณีดั้งเดิมของชาวประมงตามตามลุ่มแม่น้ำโขง เพื่ออนุรักษ์สืบสานประเพณีดั้งเดิมให้คงอยู่สืบไป ขณะนี้ ได้เวลาเป็นมงคลแล้ว กระผมขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีได้กล่าวเปิดและให้โอวาทเป็นเกียรติคำขวัญให้แก่ผู้ที่เข้าร่วมการแข่งเรือประเพณี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับ
เรียนคณะกรรมการจัดงานแข่งขันเรือประเพณีและไหลเรือไฟ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กำนันผู้ใหญ่บ้าน แขกผู้มีเกียรติ พ่อค้าประชาชน และชาวบ้านตำบลนาสีนวลทุกท่าน ที่ให้เกียรติมาร่วมในงานวันนี้ จากที่ได้ฟังรายงาน วัตถุประสงค์ของการจัดงานจากนายก เทศมนตรีตำบลนาสีนวลแล้ว ดิฉันขอ ดิฉันขอรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ เห็นค่ะเห็นชาวบ้าน ตำบลนาสีนวลและ เทศบาลตำบลนาสีนวลให้ความสำคัญกับวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่น ซึ่งเป็นการส่งเสริมและสืบทอดวัฒนธรรมอันดีงาม ซึ่งซึ่งมีมาแต่อดีตสืบทอดมาสู่ปัจจุบัน อันแสดงให้เห็นถึงวัฒนธรรมของ ของ ชนชาติไทยตั้งแต่สมัยสุโขทัย มากกว่า เจ็ดร้อยหกสิบ ปี เป็นสิ่งที่ดีงาม ไม่แพ้ชาติอื่น จึงถือเป็นการแข่งเรือประเพณี เป็นการอนุรักษ์ขนบธรรมเนียมประเพณี ให้คงอยู่โดยเฉพาะวิถีการดำรงชีวิตของชาวตำบล ของชาว ชาวบ้านตามลุ่มแม่น้ำโขง จากที่เคยได้ จากที่เคยใช้เรือแข่ง แข่งกันหาปลาหรือเลี้ยงชีวิตและเพื่อค้าขาย นำมาปรับให้กลายเป็นการกีฬาทางน้ำ ได้อีกทางหนึ่ง คือนำมาแข่งขันเพื่อให้เกิดความสนุกสนานเพลิดเพลิน แต่ อย่าให้ยึดติดกับการแข่งขันเพื่อให้ได้ชนะซึ่งนำไปสู่การพนันและก่อให้เกิดปัญหาหนี้สินตามมา ซึ่งรัฐบาลในปัจจุบันยังได้ส่งเสริมให้ท้องถิ่นใช้ภูมิปัญญาให้เกิดประโยชน์ส่งเสริมวัฒนธรรมท้องที่ เพื่อใช้เป็นเครื่องมือให้ประชาชนในพื้นที่หลีกเลี่ยงจากยาเสพติด ดังนั้น จึงขอให้เรือทุกลำและผู้เกี่ยวข้องทุกท่านที่มาร่วมแข่งขันรู้จักการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ สร้างความสามัคคีในหมู่คณะโดย
กำลังเปิดงานครับขณะลง <laughs> กำลังจะเปิดท่านประธานเพิ่นกำลังมา
การเอากีฬาเป็นสื่อ ในการสัมพันธ์
อ่าเปิดครับพี่น้อง
ที่ดีต่อกันทั้งในหมู่บ้านตำบล
บรรยากาศดีครับแถวๆริมโขงครับ
และประเทศ บ้านเราบัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วดิฉันขอเปิดงานการแข่งเรือในวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
อะไรคะเอาไม้ใส่หน่อยให้มันดัง